ครับวันนี้พบกับทีมงานมหานครตาดภูวง ใส่เบ็ดกบครับพี่น้อง
นี่
หายากกว่ากบกับขี้กระเดือนใส่เบ็ดกบนี่ละ ก้นจดกล้ามขึ้น
<laughs>
รอติดตาม
อ่านะครับวันนี้เข้ามาใส่เบ็ดกบกันนะครับ กับ น้องอาร์มนะครับเซียนอาร์ม นี่นะครับ กับช่องเปิ้ลมหานครตาดภูวงนะครับวันนี้ไปติดตามกันครับพี่น้องครับว่าสิได้หน่อยได้หลายปานใดครับผม ไปลุย นี่นะครับ บรรยากาศการใส่เบ็ดกบนะครับ น้องบิ๊กน้องบิ๊ก อ๋อบิ๊กบิ๊กเอาหน้าออกกล้องเนี้ย เออน้องบิ๊กนะครับกับน้องอาร์มนะครับวันนี้มาใส่เบ็ดกบ นี่ครับผมบรรยากาศ ท้องนาป่าเขานะครับ บรรยากาศการหากินแบบ อีสานบ้านเฮานะครับ
เหยียบดังเซียนครับพี่น้อง
อย่าว่าได้มึงใส่อยู่ทางเขาเงื่อนกูนี่
ไม่ นอนเฝ้าอยู่
โอ้ยโหดคักโพดเบิ่งครับ มันใส่หอดอยู่ทางเขาเงื่อนพี่น้องใส่เบ็ดกบ <laughs>
รุ่นนี้ขั้นถึงนี่บ่มีว่า
กระถือกินฮอดคน
บ่มีบ่มีจัดสาก
บ่กระถือกินฮอดคน นี่นะครับผม
ว่าบ่ได้เด้
ตอนนี้ก็ เริ่มมืดมืดแล้วนะครับพี่น้อง เขาสิไป สิพยายามรอบแรกกูเดียว
รอบแรกครับรอบแรก
เออเราสิเราเรา เออทัว
เบิ่ง
มันจะยางคล่องบ่
เออจังยางของมันบ่คล่องแล้วมันซีซี่แล้ว
โอ้ยเบิ่ง โอ้ย สิบ่ได้ค้านยามบ่ลูกพี่ นะครับ
มันหุ่งกับจ้าหรอวะ
อืมตอนนี้สิไปยามยามเบ็ดกบรอบแรกนะครับ นี่เตรียมการกันแล้วนะครับพี่น้องหลังจากหลังจากเราใส่เราใส่ตอนตอนหัวค่ำใส่เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ยามกลับยามกลับมาแล้วเราก็มานั่งรอจะประมาณจาก นี่
ยามเรา
นี่นี่ครับเสี้ยนดามยามกลับมาแล้วได้จักตัวนะ
ทำตัว
เนี่ยได้สามสี่ตัวแล้วครับ
นี่มาหมางานในระบาด
อ่า เสร็จแล้วบัดนี้ เสร็จแล้วบัดนี้ก็ สิลงยามรอบแรกแล้วครับพี่น้องเริ่มเริ่มมืดแล้วนะครับตอนนี้น่าจะ
เป็น ครับ
น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งเนาะอืม เขาสิลงยามรอบแรกพี่น้องครับ ไปครับไปเบิ่งกันว่ามันสิได้หน่อยได้หลายไปได้พี่น้อง มานบ่ฮึ ไอ้ ยะ โอเค ถืออีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โหสุดยอดครับ หลังเลี้ยนหลังเลยพี่น้องครับถืออีกแล้วครับผม
รุ่นนี้บ่มีว่าสร้างภาพ
นี่ครับเรียวๆครับบ่ต้องตัดต่อกันเลยเลยพี่น้อง นี่แหละครับวิถีอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินแบบบ้านๆมันเป็นวิถีมันเป็นการ ดำรงชีพที่เออเออเออตกให้นะมันเป็นการดำรงชีพที่ที่หาดูกันยากแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
รุ่นที่มัน
มาเบิ่งกันได้อยู่ช่องเปิ้ลมหานครตาดภูวงเลยครับพี่น้อง ไปยามต่อครับ ถูกอีกแล้วนะครับหลังนี้ ถูกทุกหลังครับพี่น้องโอ้โห นี่แหละครับ วิถีพูนครับ พูนเต้นนี้ก็มีพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ วิถี อีสานบ้านภูวงพี่น้องเอ้ย หุบเขาตาดภูวงนะครับ เป็นเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ในน้ำมีป่าในนามีเขานะครับ ทุก
มื้อแต่แนวอยู่ในกิน
อืมบ่อึดแต่แนวอยู่แนวกินนะครับ พี่น้อง
แต่ว่าหาเป็นบ่เท่านั้นล่ะติ
แม่นถั่วต้ม ไปครับพี่น้อง
เบิ่งดูนี่จุ่มเขาดู
อ๋อ นี่ครับพี่น้อง วิถีชีวิตอีสานบ้านนาเรานะครับ พี่น้อง นี่ครับ
โอ้ตัวได้ใส่สวยอยู่
โอ้ใสสวยครับ
อย่าไปเหยียบเขาเพิ่นเด้
เออ
กบมือนึงนี่บ่พอค่าเว้าความเลยพี่น้อง
<laughs> ขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านดิ นี่นะครับพี่น้อง ความเขาเรียกว่าความสวยงามของการใช้ชีวิตนะครับ การใช้ชีวิตแบบอีสานบ้านๆเฮานะครับ พี่น้อง หาอยู่หากินตามท้องนาป่าเขาครับพี่ นี่ครับผม
ไปต่อ
ไป นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศอีสานบ้านนาของเฮานะครับ บรรยากาศของการหาอยู่หากิน การใช้ชีวิตแบบบ้านๆหาอยู่หากินแบบ อีสานบ้านนานะครับ นี่นะครับ เอา ใส่เบ็ดกบยังไงขึ้นถือป่าบัดนี้เดียว
ปลาคอ
โอ้กระมานเกินครับพูด
บ่กันคนบ่รู้นี่ว่าเฮาเฮ็ดเอาเด้นี่บ่อั่นปลาคอนี่มันสิขึ้นสวบกิน
นี่นะครับ
มันเป็นปลาที่แบบ ปราดเปรียว
อืม มันได้กินใส่เบ็ดแล้วมันกระโดดกระโดดงับเป็นบ่
แม่น
เออนะครับ นี่ครับใส่เบ็ดกบครับพี่น้อง แต่ว่าได้ ปลาข้อน้อยแล้วตัวนึงครับ นี่
โอ้สู
ใส่ใส่อะไรของตัวของอะไรของกาม <laughs> ป๊าดพูดนะครับ ยามรอบแรกนั่นบ่นี่ นี่ พานบิ๊กกับพานอามพี่น้องเออพูดนะยามรอบแรก พูน โอ้เครื่องโลแล้วนี่ ได้การ
ถูกใจฝากกดติดตาม กดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับพี่น้อง
เปีกก่อนยังค่อยไปยามรอบสอง